ผมฮัวนะครับจากเพจ HS กระสอบมือสอง เดี๋ยววันนี้เรามาอัปเดตสต็อกกระสอบกันนะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลย นะที่เห็นอยู่นี่นะครับ คือกระสอบที่เข้าใหม่มาวันนี้ เพิ่งไปรับมาจากโรงงานเลย นะครับ เป็นกระสอบใช้แล้วครั้งเดียวสภาพดี นะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมพาไปดูตัวอย่างนะครับ เนี่ยนะฮะเป็นกระสอบขนาด ห้าสิบ โล ใบใหญ่นะครับ ใช้ใส่ของได้สบายเลย นะครับ ใหญ่มาก เนื้องานก็ดี นะฮะแทบไม่มี ตำหนิเลย อาจจะมี เป็นรอยกระสอบบ้างนิดหน่อย เป็นรอย ของตะขอเกี่ยวกระสอบนะครับ แต่ว่ามันสามารถนำไปใช้ต่อได้อยู่แล้ว อันนี้สบายๆเลย นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูในห้องเก็บกระสอบกันครับ ว่ามีกระสอบที่ทำแล้วเนี่ยอยู่เท่าไหร่ นี่นะครับที่ เราทำเสร็จแล้วก็คือจะมาเก็บไว้ในห้องนี้ ในหนึ่งมัดนะครับ จะมีประมาณห้าสิบใบ นะครับ ก็นับง่ายลูกค้าก็นับเป็นมัด แล้วก็ไปคูณห้าสิบก็ จะคิดง่ายนะครับ เนี่ยเนื้อกระสอบดีนะครับ สภาพสวย ทุกมัด นะฮะ รับรองนี่ไปหาที่ดีกว่านี้ ยากฮะที่นี่ดีมากดีที่สุดแล้วที่เป็นมือสองนะครับ ฮะมีมันจะเป็นคละสีกันนะครับ ลูกค้า อันนี้ ผมขายรวมนะไม่ได้แยกนะครับ ก็ ราคาเดียวนะครับ ขายส่งอยู่ แปดพัน ใบขึ้นไปนะครับ ผมคิดราคาส่งเลย ใบหนึ่งถูกๆสามบาทเองนะครับ ไปหาที่ไหนไม่ได้ด้วย ราคาแบบนี้นะฮะกระสอบสวยแบบนี้ ราคาแบบนี้ นะครับ ที่เห็นอยู่เนี่ยมีประมาณ แปดพัน ใบในห้องนี้ ถ้ารวมกับข้างนอกที่เรา รอคัดแยกรอทำให้มันเรียบร้อยอีกก็ประมาณ รวมได้ประมาณเป็นหมื่น หมื่นหนึ่งพันใบหมื่นสองพันใบประมาณนี้นะครับ นะเนี่ยงาน สวยๆ มีพร้อมให้ลูกค้าอยู่เสมอนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจต่อมาได้นะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า สาม หก หนึ่ง เก้า สี่ สอง เบอร์ไลน์ใช้ไลน์เนี่ยฮะ ท่านท่านสามารถ add เอาเบอร์นี้ add เข้าไปได้เลย แล้วก็มาสอบถามราคาสอบถามที่อยู่กันได้ โกดังผมอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะครับ เขตจอมทอง ถนนเอกชัย ซอยเอกชัย สิบหก นะครับ ถ้าลูกค้าจะเข้ามาดูของมาดู หน้างานก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลย นะครับ ตอนนี้ก็ ยังยังมียังไม่มีคิวลูกค้าอยู่นะครับ ถ้าลูกค้าตอนนี้ มาจองก่อนก็ได้ของก่อนนะครับ แต่ถ้าลูกค้าซื้อต่ำกว่า แปดพัน นี่ก็ก็ต้องรบกวนนะครับ จะไม่ได้ราคานี้นะครับ เพราะว่า ผมเน้นขายส่งนะครับกำไรนิดเดียวเอง นะแต่ว่าลูกค้าได้กระสอบสวยมากเลย นะครับ รับรองไม่ไม่ผิดหวังนะฮะ นี่ไม่ผิดหวังแน่นอน นะครับ นะลองลองลองดูกันได้นะครับ ยังไงโทรมาสอบถามก่อนก่อนก็ได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า สาม หก หนึ่ง เก้า สี่ สอง นะครับ วันนี้ผมก็ขอลาทุกๆคนไปก่อนนะครับเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีนะครับ